แม้จะไม่มีกำหนดการพบปะสาธารณะในช่วงเดือนกรกฎาคม แต่พระสันตะปาปาฟรังซิสทรงพบกับเด็กๆ จากค่ายฤดูร้อนในวาติกัน และพวกเขาทักทายพระองค์ด้วยเพลง เด็กบางคนนำของขวัญมาให้พระสันตะปาปาได้แก่สร้อยข้อมือสร้อยคอและโปสเตอร์ ในระหว่างการพบปะ พระสันตะปาปาฟรังซิสทรงตอบคำถามต่างๆที่เด็กๆถามพระองค์ รวมทั้งใครคือฮีโร่ของพระองค์ และพระสันตะปาปาทรงตอบด้วยคำตอบที่ไม่เหมือนใคร
พ่อไม่รู้ว่าพวกลูกจะคิดเหมือนพ่อหรือเปล่า ลูกรู้หรือไม่ว่าฮีโร่ของพ่อคือใคร ปู่ย่าตายาย เพราะพวกท่านสร้างครอบครัวแล้ว พวกเราก็เติบโตขึ้น
Sono invecchiati.
ปู่ย่าตายายเป็นคนฉลาด และนั่นคือเหตุผลสำคัญที่ถูกต้อง พูดคุยกับปู่ย่าตายายของลูก ลูกพูดกับปู่ย่าตายายหรือไม่ ฮะ พ่อไม่เข้าใจ ใช่
ข้อความนี้มีขึ้นเพียง ห้า วันก่อนวันปู่ย่าตายายและผู้สูงอายุ ซึ่งพระสันตะปาปาทรงเริ่มในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นอกจากนี้ พระองค์ยังทรงสนับสนุนให้ชาวค่ายแสดงความขอบคุณต่อพ่อแม่ และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับโลกดิจิทัล